สวัสดีทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงเดือนมีนาคม 2568 นะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ แจ้งยังนะจ๊ะ แล้วก็แจ้งนิดนึงวันเสาร์อาทิตย์ที่ 8 แล้วก็ 9 มีนาคมมีคิวว่างอยู่นะคะ ใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวกับบริษัทสามารถจองคิวได้เลย add ID ถุยวิดี add ID ไลน์มาที่พี่น้ำปั่นนะคะ ติดต่อได้เลย ALISA_S92 แล้วก็ น้ำหอมยังมีกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ น้ำหอมควีน ของอลิสาก็จะมีสีกลิ่นสีควีนสีสไตล์ สามารถดูรายละเอียดได้ในโพสต์ชุมชนได้เลยว่าชอบสไตล์ไหนอะไรยังไงตีก็สั่งควีนนั้นไปอะไรอย่างนี้ แล้วก็บอกนิดนึงว่าติดทนนานมากๆ ใครได้ใช้ไปเนี่ย ติดใจแน่นอน และใช้ได้นานด้วย มันก็คุ้มอะแล้วยังไงอีก แล้วมันฟรีค่าส่งอีกด้วยต่างหาก แถม ยังได้เครื่องสำอางไปใช้ 1 ชิ้น ซื้อทุก 1 ชิ้นจะได้เครื่องสำอาง 1 ชิ้น โอเคไหม คุณอาจจะได้เป็นลิปสติก palette ตา ไฮไลท์ cushion หรืออะไรต่างๆ ได้หมด ไอซ์จะจุ่มสุ่มให้ โอเคไหมคะ ถือว่าเป็นการตอบแทนน่ารักน่ารักให้กับ ลูกค้าน่ารักน่ารักเพื่อนๆน่ารักน่ารักของอลิสาโอเค เนาะ แล้วก็ในแต่ละคลิปเนี่ยก็จะมีการ ปัก ผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆ ซึ่ง น่ารักน่ารักค่ะ อาจจะเป็นของกินของใช้หรืออะไรต่างๆ ก็ฝากทุกคนช่วยกันอุดหนุนออเดอร์ของอลิสาด้วยนะคะ ไว้เป็นค่าขนมอลิสานะคะ โอเคนะ มาดูซิว่าชาว เมื่อกี้เหมือนเห็น ข้อความสักอย่างหนึ่งที่แบบว่า เพื่อนๆมีเพื่อนคนนึงอยากจะแบบ เขารอธาตุไฟอะไรอย่างงี้เนาะธาตุไฟไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ลองสลับอะไรเป็น เดือนนึงสลับไปเอาธาตุอื่นอะไรขึ้นมาก่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยจะมาดินน้ำลมไฟดินน้ำลมไฟแบบธาตุไฟก็งอแงอย่างงี้ใช่ไหมไม่ไหวเราไม่ไหวก็ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ธาตุไฟ เป็นอันแรกละกันเนาะไม่งอแงแล้วก็เดี๋ยวก็ลองดูลองสลับอะไรกันไปตามนั้นละกันเนาะ เดี๋ยวมาดูซิว่าชาวธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิกในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Magician เหรอ Knight of Cup 9ถ้วย Eight of Swords 8ดาบ Nine of Cup อัศวินถือถ้วย Ace of Cup 8ถ้วย โอ้ ให้ทราบว่าตอนนี้ชาวธาตุน้ำเองอะ คุณค่อนข้าง มีความ มั่นใจในตัวเองหรือเป็นอารมณ์แบบ ไม่มีมึงกูก็อยู่ได้ หรือเป็นอารมณ์ประมาณว่า ต่อให้ไม่มีความรักหรืออะไร คุณเลือกที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองได้เลยอะคือ Magician มาแสดงว่า คุณน่าจะมีความ proud ในตัวเองอยู่พอสมควร มั่นใจว่าตัวเองมีดีอยู่ คุณอาจจะเป็นคนที่เก่งอะคุณอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถ คุณอาจจะเป็นคนที่มีความเพียบพร้อม อยู่พอสมควร แล้วก็เรารู้สึกว่า ในเรื่องของสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์ เรา control ได้ เราจัดการได้ ซึ่งตัวคนที่คุณคุยนึกถึงอาจจะเป็นชาว ทั้ง4ธาตุเลยค่ะ ดินน้ำลมไฟ แต่ว่าดูแล้วชาวธาตุน้ำที่ผ่านมาคุณค่อนข้างจะ มันเหมือนมันไม่ใช่ว่าความสัมพันธ์ มันจะเข้าแก๊ปคุณขนาดนั้นนะ คือมันอาจจะมีความแบบ มีคนเข้ามาเข้าหาคุณหรือมีการแสดงความรู้สึกอะไรกับคุณ แต่มันเป็นการเข้ามาหลังจากที่คุณเองหันหลังให้กับคนคนนั้นไปอะ คุณเลือกที่จะไม่สนใจเขา แต่พอเราไม่สนใจเขา มันมีการกลับมาของคนคนนี้ที่เขาดูอยากจะมีเรา หรือว่า อยากจะเข้าหาเรา อยากจะแสดงออกความรู้สึกอะไรให้กับเรา ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกแบบ อาจจะ อึดอัดใจอะไรบางอย่าง รู้สึกแบบ ไม่รู้จะตัดสินใจอะไรยังไงกับการเข้าหาของคนคนนี้อะนะ เพราะว่าเราก็มีความสุขกับการที่เราใช้ชีวิตอะไรอยู่ได้ด้วยตัวเราเองอยู่แล้ว แล้วเราก็ ไม่ได้จำเป็นที่จะมาต้องการความรักอะไรจากคนคนนี้ขนาดนั้น เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราต้องการแต่ว่าเราไม่ได้อย่างที่คาดหวัง มันก็มีการออกมาแล้วอะ มันเหมือน ไอ้นี่มันเข้ามาในจังหวะที่คุณเองไม่ได้สนใจเขานะณตอน เนี่ยณตอนเนี้ยเรา แต่มันก็ยังมีความแบบไม่ใช่เชิงแบบ ไล่หรือปฏิเสธอะไรขนาดนั้น แต่มันมีความแบบว่าการเข้าหาของคนคนนี้มันทำให้เรารู้สึกแบบ อึดอัดใจบางอย่างที่แบบว่าอ้าวก็กูออกมาแล้วกูมีหรือว่าตอนเนี้ยคุณเองไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักขนาดนั้นด้วย คุณแค่ happy มากๆกับการที่แบบคุณใช้ชีวิตอะไรของคุณอยู่ณตอนนี้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น feeling ประมาณนั้น คนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนึกถึงในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นไงบ้างมา อันนี้อะไรวะ Knight of Swords อัศวินถือดาบ Two of Pentacles 2เหรียญ Seven of Wands 7ไม้เท้า Four of Swords 4ดาบ Nine of Cups 9ถ้วย คือมันเหมือนเราตัวชาวธาตุน้ำเองอะนะ ก่อนหน้านี้คุณก็เจอกับคนที่เขาแบบ ก็ล็อกแกแลกอะค่ะ บางทีความสัมพันธ์คนคนนี้อาจจะเป็นฟีลชื่นชอบสนใจอะไรในตัวเราอยู่ ก็อาจจะมีการ action การเข้าหาอะไรกับเราบ้าง แต่สถานการณ์มันก็ดูแบบ ดูแบ่งรับแบ่งสู้อะไรกันอย่างนี้ หรือบางทีณตอนเนี้ยค่ะ ก่อนหน้า เขาน่าจะมีความนิ่งอะไรบางอย่าง คิดในเรื่องของการที่จะ take action อยู่ เพื่อที่จะประคับประคองอะไรความสัมพันธ์อะไรณตรงนี้อยู่ แต่ว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนที่ผ่านมา เพราะว่าเขาสัมผัสได้ถึงการที่ ถูกปิดกั้น หรือ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้จะต้องพยายามอย่างเยอะ แต่สมมติว่าตัวคนคนนี้เองก็มีความหลั่นล้าอะไรบางอย่าง หรือแบบ ก็จะเป็นฟีลแบบ อาจจะไม่ได้แบบว่า รู้ว่าความสัมพันธ์มันมีความยากหรืออะไรเงี้ย แต่ก็ดูแล้ว ก็จะมีการเข้าหาเราในเชิงที่แบบ ก็เนี่ย ก็มีแค่เนี้ย อยาก ก็ยังก้าวถ้วยอยู่ แต่ก็มีความสนใจอะไรในตัวเราด้วย ก็เลยอยากจะเข้าหาเรา แต่ว่าก็รู้ว่าเราก็ยากขึ้นแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็ขอคิดก่อนว่าจะยังไงต่อดี แต่ว่าก็มีความสนอกสนใจอะไรในคุณอยู่ แต่ก็ไม่ใช่เชิงว่าเข้าหาปุ๊บแล้วจะเอาเลย หรือเป็นฟีลประมาณว่าทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน happy จิกิเดลอะ มันจะเหมือนแบบว่า มันมีความหยอกเอินชอบพอ ซึ่งบางทีตัวชาวธาตุน้ำเองคุณมีความ strong อยู่พอสมควร คือเรารู้สึกว่าเราก็เลือกได้ แล้วเราก็เลือกตัวเราเองในการที่เราจะสร้างความสุขให้กับตัวเรา แต่เนี่ยมันก็มีความสนอกสนใจอะไรในตัวเราอยู่ แต่สิ่งที่เขาให้กับเราอะค่ะ มันไม่ได้มากพอที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในเชิงมี commitment ได้ แต่เขาจะมีความกระลอกกระแลกเจ้าชู้กุ้มกิ่มในการที่จะเข้ามาหาเรา เพราะเขาก็รู้สึกดีกับเรา ซึ่งเนี่ยมันถึงทำให้เราต้องออกมา แต่พอเขารู้ว่าให้เราออกมา เราไม่สนใจเขา เขารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งยากเลยห่าแม่งกูต้องนั่งเฉยก่อน กูขอนอนนิ่งก่อน กูขอคิดก่อนว่ากูจะยังไงดีกับคนคนนี้ดี ซึ่งกูก็ลังเลอยู่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไปต่อยังไง แต่กูอยากจะ action กับเขา แต่กูยังขอคิดก่อนว่ากูจะ action ยังไงกับเขาดี เพราะเขาก็ดูยากกับกูมากขึ้น เขาก็ดูแบบไม่ค่อยสนใจอะไรกูแล้วด้วย แต่กูก็ชอบเขาอยู่อะไรเงี้ย มันเป็น feeling แบบก็ดูจะยังเอาอยู่ แต่ว่า อาจจะมีการแบบ เช็คเรตติ้งหรือเป็นประมาณว่าอยากรู้เหมือนกันว่าตัวเราจะไม่สนใจเขาขนาดไหน แล้วก็คือเขาก็สนใจเราอยู่ เขาก็เลยพยายามจะดันตัวเอง เพื่อที่จะมาอยู่ในชีวิตเราอยู่ด้วยอะไรเงี้ยประมาณนี้ สาระแน สาระแนที่จะเบียดบี้ขยี้ตัวเองเข้ามาอยู่ในชีวิตเขา แต่ความชัดเจนก็ไม่มีให้นี่ ความสัมพันธ์จะ commit ก็ไม่ ดูไปเรื่อยไปเปื่อย ดูแบบเดี๋ยวทางนั้นทีทางนี้ดูเหมือนประคับประคองอะแต่ยังไม่เลือกสักอันนึงกับชีวิต เอาเรื่องเหมือนกันนะคะธาตุน้ำไหนดูสิ ไหนดูเดือนมีนาซิเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเนี่ย นี่คุณเจอคนที่เขาหยอดยาเหรอคะ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงของเดือนมีนาคม68เป็นไงบ้างมา Ten of Pentacles ค่ะ10เหรียญ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า Four of Swords สี่ดาบ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญแล้วก็ The Devil สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคม68อะ สมมติว่าความสัมพันธ์ของตัวคุณกับคนคนนี้มันยังมีความยืดเยื้อกันอยู่ค่ะ มันยังมีความไม่ได้จบอะไรขนาดนั้น คือมันเหมือนต่อให้เราจะอยู่นิ่งในที่ของเรานะ แต่การที่คุณมีความโดดเด่นหรือมีคุณค่าหรือเป็นคนที่มีเสน่ห์หรือเป็นที่ถูกใจอะไรของคนคนนี้ ไม่ว่าเราจะ action หรือว่าเขาเรียกอะไรวะมันเหมือนเราเป็นคนที่มีความแบบมีเสน่ห์ด้วยแล้วก็มีคุณค่าด้วยเพราะฉะนั้นเราอยู่เฉยๆอะมันมีคนสนใจเราอยู่แล้วซึ่งบางทีไอ้เนี่ยก็สนใจเราอยู่แล้วแต่บางทีตัวชาวธาตุน้ำเองคุณเลือกตัวเองอะ การเป็น10เหรียญขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าณตอนนี้ชาวธาตุน้ำเองไม่ได้มีความแบบ โหยหาหรือต่อสู้เพื่อให้อยากได้ความรักคุณอยากได้ความมั่นคงในชีวิตคุณมากกว่าคุณอยาก จะโชว์ศักยภาพในการแบบ ทำตัวเองให้มีความโดดเด่นมีความเก่งมีความมั่นคงส่วนในเรื่องของความรักคุณเป็นฟีลที่นิ่งแล้วขอคิดก่อนเลย แต่คุณเลือก ตัวเอง เลือกที่จะทำให้ตัวเองมีความเก่งมากขึ้นมีความ proud มากขึ้นมีความแบบคุณเนี่ยอาจจะอยากรวยมากขึ้นอยากจะมีเงินมากขึ้นจะสวยจะหล่ออะไรมากขึ้นอะไรอย่างงี้ไปเลยส่วนเรื่องของความสัมพันธ์คุณจะไป feel นิ่งๆขอคิดก่อน ยังไม่ได้อยากใช้แรงอะไรกับ ไม่อยากใช้ energy กับเรื่องที่แม่ง คาดเดาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ความสัมพันธ์ถามว่าจบขนาดนั้นไหมสำหรับมันก็ยังไม่ได้มีการจบเพราะว่าตัวเรายังเป็นที่ถูกจริตถูกใจของคนคนนี้ที่เขายังเพ่งเล็งที่อยากจะได้เรา ไปกินกับแอปเปิลอะไรตรงเนี้ยคือสมมติว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มากๆเลยในช่วงนี้เพราะอะไรความนิ่งของคุณแล้วการที่คุณไม่สนใจเขาแล้วคุณสนใจแต่ตัวเองมันเป็นอะไรที่มันทำให้คนคนนี้ตัดใจจากคุณไม่ได้ขนาดหรอกแล้วเขาก็มองเล็งเราเพื่อจะกินกับแอปเปิลอยู่นี่แหละ <laughs> เข้าใจไหม มันเลิศอ่ะ ดูสิคนที่ชาวท่าน้ำกรกฎมีนพิจิกนึกถึง เดือนมีนาคม68เป็นไงบ้างคะมา อะไรอ่ะ The Death เหรอ Three of Swords 3ดาบ Judgment แล้วก็ Nine of Pentacles Three of Cups 3ถ้วย ไอ้สามมองว่าเขาน่าจะมีความแซดบางอย่างนะ เขาน่าจะมีความแซดบางอย่าง เพราะว่าบางทีตัวเราเองอาจจะสื่อให้เขาเห็นอยู่ว่า เขาเอง อาจจะไม่ได้ เป็น คนสำคัญในชีวิตเราหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือจะฟีลมาว่าขึ้น The Death กับ3ดาบมาคือ มันเหมือนมันมีการจบอะไรบางอย่าง จบความรู้สึกของการแบบเสียอกเสียใจ หรือว่าพอมันมีความเสียใจอะไรก็เลยอยากจะ เขาเรียกว่ามันเหมือนแบบ รู้สึกความสัมพันธ์นี้มันมีการหยุดอะไรกันไปแล้วเขาก็รู้สึกเสียใจกับการที่ความสัมพันธ์มันมีการหยุดกันน่ะ แล้วก็แบบเหมือนตัวคุณกับเขาอะต่อให้มันยังไม่ได้มีการห่างหายอะไรกันไปเลยขนาดนั้น แต่มันมีการสัมผัสได้ว่าคุณเลือกตัวเองจริงๆ คุณเลือกที่จะ อยู่ใช้ชีวิตของตัวเองหรือเลือกที่จะเป็นโสดหรืออะไรเงี้ยแล้วอาจจะให้สถานะกับเขาในแง่ของการที่ว่าพูดคุยอะไรกันได้แหละ แต่ถ้าจะมาในเชิงที่ลึกซึ้งรายละเอียด detail ที่มันมากไปกว่านั้นน่ะ คุณอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรตรงนั้นกับเขาแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งเขาเองอาจจะมีการยอมรับสภาพอะไรบางอย่างการที่ตัวเขาเองอาจจะเสียใจที่ว่าคุณเองอาจจะไม่ได้สนใจเขาเหมือนเดิม หรือ เสียใจที่คุณไม่ได้เลือกเขาหรือพยายามอะไรเพื่อเขา เพราะคุณเลือกตัวเอง คุณเลือกที่จะอยากใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง ไม่ได้อยากมีใครขนาดนั้น แต่เขาก็จะยังอยู่กับคุณ แต่อาจจะเป็น status หรือ สถานะอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่คนที่มายั่วยวน หรือคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบว่า สำคัญขนาดนั้นน่ะ ก็อาจจะยังคุณกับเขาอาจจะยังเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะไรกันอยู่ได้ค่ะ แต่ว่า ถ้าจะมาในเชิงแบบที่มากกว่านั้นน่ะ ดูแล้วชาวธาตุน้ำเองคุณค่อนข้างจะ ให้เกียรติตัวเองมากๆเลย คุณอาจจะแบบว่า รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ขอพักก่อน กูอยากทำงาน กูอยากประสบความสำเร็จตรงนี้ กูอยาก ลองทำตรงนู้นตรงนี้ ซึ่งมันทำให้แบบ มันเหมือนเราไม่สนใจ อะไรในเรื่องของความรักอะ คือถ้ามึงอยากจะชอบมึงอยากสนใจก็แล้วแต่มึงอะ แต่กูโอเคกับการที่กูอยู่แบบเนี้ย อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ไหนดูซิ ไพ่บอกแนะนำอะไรชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก Three of Cups 3ถ้วย Page of Cups เด็กถือถ้วย Page of Wands เด็กถือไม้เท้า Obsession Passion Wait for the one you are ready ค่ะ Yes Look for a sign รอดูสัญญาณค่ะ บางทีคนนี้อาจจะมีการ action อะไรบางอย่างกับเรา เพราะว่าตอนเนี้ยตัวเรากับเขาอะค่ะ มันไม่ได้เชิงที่ตัดขาดอะไรกันขนาดนั้นหรอก มันมีความแบบ อยู่ในสังคมเดียวกัน หรือว่ามันยังมีการติดต่อสื่อสารกันในเชิงแบบพี่น้องเพื่อนหรืออะไรอย่างงี้กันอยู่ หรือบางทีในตรงเนี้ยมันยังมีความแบบติดขัดอยู่อะไรในใจ หรือว่าคุณกับเขาอะ มันเหมือนแบบ มันวาง บอกไงดีวะ มันอาจจะเริ่มต้นจากการทำความรู้จักเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องมันเลยทำให้แบบว่า เอ๊ะ หรือว่ามันยังเป็นแบบตรงนี้ก่อนไหม หรืออะไรยังไงดี แต่ว่าก่อนหน้านั้นมันก็อาจจะมีความหยอกเอินอะไรกันอยู่ แต่ก็ ไม่ได้ทำให้ มีการตัดสินใจ ในแบบที่จะไปต่อ แบบ commit จริงๆ แล้วมันมีอะไรบางอย่างที่ยังครอบงำอยู่ ไม่แน่ใจว่าครอบงำคุณหรือครอบงำเกี่ยวกับคนคนนี้ว่า ยังไงวะ อะไรอย่างเงี้ยกับความสัมพันธ์ แต่ไพ่บอกว่าจริงๆคุณก็พร้อมนะ หรือบางทีตัวคุณเองอะ พร้อมที่จะเป็นสถานะ อะไรกับเขาก็ได้ คือณตอนนี้มันเหมือนว่า ถ้าไม่ใช่แฟน หรือถ้ามึงไม่คิดจะเป็นคนรักกับกูอะ ก็ได้นะ กูเป็นพี่เป็นน้องมึงได้ แต่ถ้าจะมากุ้มกิ่มหรือมาในเชิงแบบ คนคุยหรือยังเป็น เขาเรียกอะไรวะ เหมือนมีความสัมพันธ์พิเศษ แต่ไม่ได้พิเศษจริงๆอะ แต่ไม่ได้เป็นคนรักจริงๆอะ อันนั้นไม่เอา ถ้าจะเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนได้เลย เพื่อนคือเพื่อน พี่น้องคือพี่น้อง ก็คิดตามนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าบางทีตัวคนคนนี้เองต่างหากที่เขามีความพิรุธอะไรบางอย่างกับเรา คือเขามีความชื่นชอบอะไรเราอยู่แล้ว แต่เพียงแค่ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะกักสถานะอะไรบางอย่าง แล้วก็ยังเหมือนมองเราแบบเป็น คิดแค่นี้อะไรเงี้ย แต่จริงๆอะเขารู้สึกกับเรา เตรียมตัวเถอะค่ะ ไอ้เนี่ยรู้สึกกับคุณ แล้วเขามี passion อะไรกับคุณอยู่ ไพ่ก็ confirm ว่ามันใช่ เพราะฉะนั้นรอดูสัญญาณนิดนึง เราอาจจะรอเนี่ย มันเป็นจังหวะที่เราก็อยากเจอคนที่ใช่จริงๆที่แบบว่า ไม่ต้องมาพยายามอะไรเยอะ คือแบบว่าใช่คือเข้าหาเราในเชิงที่แบบจริงใจ เข้าถึงแบบไม่ต้องมาลีลา ไม่ต้องเล่นแง่เล่นง่าม ซึ่งอีตัวเนี้ยแหละค่ะ ไอ้ที่อีตัวเล่นแง่เล่นง่ามคุณนี่แหละ เดี๋ยวมันจะมาจริงจังกับคุณในตอนที่คุณจะไม่เอาเขาแล้ว คุณรอดูสัญญาณได้เลย เพราะเขาอะมี passion กับคุณมากๆ เอาสิ เอาสิ เดี๋ยวดูสิ ดูว่าความจากเขาถึงคุณดิ สิ่งที่เศร้าที่สุดที่ฉันเคยทำคือการที่เดินจากคุณไปทั้งที่ยังรักคุณอยู่ ฉันไม่อาจรักคนอื่นได้เหมือนที่ฉันรักคุณ ฉันทำเหมือนไม่สนใจแต่แล้วเรื่องนี้แทบฆ่าฉันเลยนะ ฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดในตัวคุณมากและอยากโทรหาคุณทุกวัน ฉันกลัวว่าคุณจะไม่เลือกฉัน เจโด อันนี้คือครั้งแรกที่เปิดไพ่ใบนี้นะ มีอันนี้ด้วยวะ ฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ เฮ้ยมันเกินไปปะ <laughs> ธาตุน้ำ เธอเห็นไหม เธอเห็นการที่เธอให้เกียรติตัวเองและรักตัวเองรู้คุณค่าตัวเองขนาดนี้ไหม เพราะเธอไม่สนใจเขาเนี่ยแหละ แทบจะดิ้นบ้านน้ำลายฟูมปากเลยเห็นไหม พอเราตัดสินใจที่จะรักตัวเองปุ๊บเนี่ยเสน่ห์ของเรามันพุ่งพล่านจริง เราอาจจะเป็นคนที่ เริ่มมีทุกอย่างอะไรที่มันโอเคหรือว่า ให้สามว่าคุณดูเป็นคนเก่งแล้วก็มีเสน่ห์มากๆในตอนนี้จริงๆแล้วเรา พอเราไม่แคร์เขาแล้วมัน fierce อะไม่รู้พูดไม่ถูกคือเขาอยากจะบอกว่าสิ่งที่เศร้าที่สุดที่เขาเคยทำคือการที่เดินจากคุณไปทั้งที่ยังรักคุณอยู่อาจจะเป็นไปได้ค่ะที่ว่าพอเนี่ยณตอนเนี้ยหรือหลังจากนี้ไป มันจะเป็นอารมณ์ที่เขาอาจจะซึมเศร้านิดนึงอาจจะเสียใจนิดนึงที่ว่า พอเราไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับเขาหรือแคร์เขาอะไรขนาดนั้นเพราะเราเลือกตัวเราเองเนี่ย มันก็ทำให้เขารู้สึกว่ามันก็เศร้านะคือการที่เขาอะต้องเดินจากคุณไปเพราะอะไรก็คุณไม่ได้สนใจเขาไงเขาเลยต้องเดินจากคุณไปทั้งที่เขายังรักคุณอยู่ แต่เขาก็ไม่อาจที่จะรักคนอื่นได้เหมือนที่เขารักคุณนะ แสดงว่าคนนี้มีความชอบหรือสนใจอะไรในตัวเราอะตั้งแต่แรกแล้วแต่ก่อนหน้านี้เขากักสถานะกักความรู้สึก เพราะมันอาจจะติดในเรื่องว่าเป็นเพื่อนกันอยู่เป็นพี่เป็นน้องอะไรกันหรือว่ามันมีความแบบสถานะอะไรที่มันแบบ คลุมเครืออะไรกันบางอย่างแล้วแบบ ไม่ตัดสินใจสักทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกนิดนึง เขาทำเหมือนไม่สนใจแต่ลึกๆแล้วเรื่องนี้แทบฆ่าเขาเลยนะ การที่เราไปสนใจในตัวเองแล้วก็หาความสุขอะไรใส่ตัวเองเขาก็มองว่าก็ห่างเหินอะไรกันไปก็ไม่เป็นไรแต่ถามว่าเจ็บไหมเจ็บเสียความรู้สึกไหมเสียแต่แค่ไม่แสดงออก แล้วเขาก็รู้สึกถึงแรงดึงดูดในตัวคุณมากและอยากโทรหาคุณทุกวัน ยิ่งคุณเป็นแบบนี้นะแม่งโคตรจะยิ่งดึงดูดเขาเลย แล้วเขาก็อยากโทรหาคุณทุกวันคืออยากหาเรื่องคุยอยากแบบว่ายังอยากมีให้ความสัมพันธ์ของตัวคุณเขามันมีประเด็นในการที่แบบว่ายังอยู่นะไม่ได้หายไปไหนอะไรกันขนาดนั้นอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะเขากลัว ว่าคุณจะไม่เลือกเขา แล้วเขาเองก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณก็แสดงว่า เป็นคนที่ชอบแล้วไม่แสดงออกชอบแล้วไม่บอกแต่แรกชอบแล้วไม่โชว์ความรู้สึกไม่สารภาพ จนถึงจังหวะที่ตัวธาตุน้ำเอง เต็มที่กับตัวเองแล้ว มึงคือใคร แค่ไหนแค่นั้นพี่คือพี่น้องคือน้องช่างแม่ง กูสนตัวกูแล้วอะไรเงี้ย สึกอยากเริ่มต้นใหม่ในจังหวะที่เราแม่งแบบ โคตรจะกราวก็ลองดู ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์เป็นทวงกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก พลูโตพิจิกไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเจมินายเมถุนวอเตอร์กรกฎมีนพิจิกจูปิเตอร์ธนู พอ กรกฎมีนพิจิกเมษสิงห์ธนูและเมถุนโอเคนะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงฝากติดตามช่องนี้ไปด้วยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งก้องเป็นกำลังใจซะด้วยใครที่สู้ๆมาแต่งให้สาวๆขอบคุณมากนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย